วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่อง ภัยธรรมชาติและปรากฏการณ์เรือนกระจก หน้า 225 ข้อ 1 ตอบคำถามต่อไปนี้ 1. การเกิดแผ่นดินไหวกับการเกิดสึนามิมีลักษณะแตกต่างกันหรือไม่ อย่างไร แนวคำตอบ แตกต่างกัน เพราะแผ่นดินไหวคือการสั่นสะเทือนของแผ่นดินที่รู้สึกได้ ณ บริเวณใดบริเวณหนึ่งบนผิวโลก ส่วนสึนามิคือคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรและเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่ง โดยมีจุดกำเนิดอยู่ในเขตทะเลลึก 2. การกัดเซาะชายฝั่งมีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่ อย่างไร แนวคำตอบ มีผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต เพราะจะส่งผลให้ชายฝั่งเกิดการสึกกร่อนและพังทลาย แนวชายฝั่งจึงแคบลงเรื่อยๆ ทำให้คลื่นสามารถเข้าถึงฝั่งมากขึ้น ส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น สิ่งก่อสร้างบริเวณใกล้ชายฝั่ง พื้นที่ทำการเกษตรใกล้ชายฝั่ง ป่าชายเลน 3. หากกิ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม กิ่งควรปฏิบัติตนอย่างไร แนวคำตอบ ควรติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ควรรู้จักสังเกตสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติก่อนเกิดดินถล่ม เช่น น้ำป่าไหลหลาก แผ่นดินไหว 4. หากมีการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เหมาะสม จะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆหรือไม่ อย่างไร แนวคำตอบ ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ เพราะการเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เหมาะสม จะส่งผลให้สภาพภูมิอากาศของโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ 5. นักเรียนมีวิธีการช่วยลดปริมาณของแก๊สเรือนกระจกอย่างไรบ้าง แนวคำตอบ ลดการใช้ยานพาหนะที่มีการเผาไหม้น้ำมัน ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ปลูกป่า หน้า 226 ข้อ 2 อ่านข้อความแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อความที่กำหนดให้ น้ำป่าไหลหลากเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องบริเวณภูเขา ทำให้ดินบนภูเขาไม่สามารถดูดซับน้ำได้ทั้งหมด จึงทำให้น้ำป่าไหลหลากจากภูเขาลงสู่บริเวณที่เป็นที่ราบอย่างรวดเร็ว และสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำป่าไหลหลากมีความรุนแรงขึ้น เกิดมาจากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าบริเวณภูเขา 1. นักเรียนคิดว่าน้ำป่าไหลหลากส่งผลต่อการเกิดน้ำท่วมหรือไม่ อย่างไร แนวคำตอบ ส่งผลต่อการเกิดน้ำท่วม เพราะน้ำป่าไหลหลากเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดน้ำท่วม เนื่องจากน้ำป่าไหลหลากลงมาจากภูเขา จึงทำให้เกิดน้ำขังอยู่ในบริเวณที่ราบ 2. เรามีส่วนช่วยลดความรุนแรงของน้ำป่าไหลหลากได้หรือไม่ อย่างไร แนวคำตอบ เรามีส่วนช่วยลดความรุนแรงของน้ำป่าไหลหลากได้ เพราะเราสามารถช่วยกันปลูกป่าให้มีปริมาณมากขึ้น และไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพื่อให้ต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ ทำให้ความรุนแรงของน้ำป่าไหลหลากลดลง ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ